อันอะโหลว่าสั่นจุนอันเด็กน้อยเขาไปกินวันเกิดอยู่เด้อว่าสั่นเออบอกเขาโทรมาหาในเด้อว่าสั่นแล้วว่า
เออ
เอาผู้ใดล่ะจักแล้วว่าสั่นอุ้ยกูนายสั่นได้นอว่าบอกเขาโทรมา อันอะโหลว่าสั่นจุนอันเด็กน้อยเขาไปกินวันเกิดอยู่เด้อว่าสั่นเออบอกเขาโทรมาหาในเด้อว่าสั่นแล้วว่า
เออ
เอาผู้ใดล่ะจักแล้วว่าสั่นอุ้ยกูนายสั่นได้นอว่าบอกเขาโทรมา อุ้ยมาบอกมา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดี เอฟ ซี ของจูนชาแนลแล้วก็
ค่ะ
เอฟ ซี ของยายนวลแล้วก็ยายทวดนะคะ
อ่า
ตอนนี้ผู้เฒ่าอยู่กันสองคนนะคะเด็กหน่อยบอยูนะคะ
เด็กน้อยอยู่ข้างหลังค่ะ
อยู่น้องเคสอยู่ตากผ้าอยู่นะคะพี่น้อง เอาเปล่าอย่างก่อนคนกดโทรศัพท์อย่างก่อนแม่
เพิ่นกดโทรศัพท์ไป ไปรออันผู้เฒ่ารับบันเด็กน้อยเขาอันเด็กน้อยเขาไปกินวันเกิดหมู่เขาอยู่เด้อว่าซั่น
ก็บ่อยู่ติ
เขาบ่ เขาว่าอยู่ว่าซั่น เอออันเขามาให้เขาโทรมาหาให้เด้อว่าซั่นแม่ถาม
กิน เอากินข้าวว่ากันกินข้าวแรงหรอปะนี่
บ่ผู้ผู้ใดล่ะนวลสั่นจากแล้วสั่นบางทีบ่รู้จักบอกเขาโทรมาหา โอ้ยเงิดคนเด้เนาะว่า อันเคียยุงสั่นระเบิดมือเบิดเป็น
เคลียร์แต่โทรศัพท์นะคะ
บ่เคลีย
ว่าใต้ผู้อื่นพี่เพิ่นว่างเฮี้ยงกันนะคะพี่น้อง
บ่เคลีย บ่บ่สันเขาก็เคลียมือตะกี้นี่แป๊บเดียวบานนี้ฉันยานโทรศัพท์ฉันหน้าดำเพิ่นละว่าโทรไปบานนี้โทรไปไปพ่อเขาบาน
อืม
สั่น อันจักแม่นไผล่ะเนาะว่าสั่น โอ้ยโทรผิดปิดบานนี้โทรไปอีกก็ไปพ่อเขาอีกไปพ่ออีกกัน ฮัลโหลมาโอ๊ยว่าสั่นยานเขาได้ปิดเบิดมือ โอ้ยอยากหัวกันซะแต่ว่าบ่พ่อก็ยังยังรับเขาอยู่เด้
โอ้ อัน พี่น้องเอ้ยบ่มีเวียกนอนเขาก็ตื่น
นอนฮะก็ตื่นนะคะเพราะว่าเขาเจ้าพากัน
จ้า เอานอนจุนจุนจุน
ฮะ
นอนตั้งแต่อันอันบ่ายหนึ่งหอดแม่ละว่า เอาสินอนไปใส่กระดอกกระเดียดเทีเดียวนี่เนี่ยยายตรวจว่า
ความสุข
เออ
เอาเป็นบ้าสมบอแต่เวทีตกดินแล้วก็บ่ลูกบ่กินบ่อยากก็เอาน้ำถอกใส่ดอกกระบ่ถอกเกียกถอกเออ
ความสุข
เสียวน้ำทอกใส่กับบลูกดอกถ้าได้นอนนั่น
เกียกถอก
ว้าย นอนกิน
อากาศมันดีเนาะ
เออ
โอ้ยได้นอนคักเลยลูกเอ้ย
นอนแอมเย็น
อืมมันเล็กน้อยกับบอยูน้ำมันนี่
อืม
อืม
เล็กน้อยผู้หนึ่งกับไปอุบลเอออีเมียหมอนมาให้แล้ว
อืม
เขาไปอุบลซะ
นอนคุยกันแหละค่ะสามคนนะคะ
ฮะเขาไปอุบลซะบ่
ไปอุบลหรือไปหมก
แม่บ่รู้จักเด้อ
ใครล่ะ
จาก
โอ้ยก็ลูกหลานเจ้ามาที่บ้าน
ลูกหลานเจ้าบ่
โอ้ลูกหลานเฮานี่ล่ะผู้ใหญ่บ้าน
อืม
มุกมุก
ฟินแลนด์ซุ่มเมียเพิ่นนั่นล่ะจักเพิ่นไปไสซุ่มนี่บ่รู้จัก
ไปใส่ดอกปานพี นกพี่เสื้อ
อืม
เพิ่นว่า
ไปแสดง
อันยายโอ๊ยยายตรวจเอาหยังเพิ่นว่านายดีของเช้านี่
เออ
อู้บ่ได้หยังนำดอกว่าซั่นแม่ว่า
อืม
อยากได้ทองบ่โอ้ยซื้อให้แม่ใหญ่มันโลดว่าซั่นดอก
เออ
ซื้อให้แม่ใหญ่ของโลด
อืม
ทองนั่นอืม ฉันมีอยู่
เอ้ยเพิ่นก็อยากได้คือกันนั่นแหละ
ไปใส่หมดมือเลย
โอ้ยมันบ่ใจปานนั้น
เบิดมือบ่
อืม
มื้อนี้ไปอั่นไปจองกองกฐิน
ไม่ใช่
อยู่บ้านข้อย
บ้านอิหยัง
อยู่บันดาล
โอ้
บันดาลอำเภอเลิงไปจองกองกฐินไว้เพราะว่าเขาเจ้าสิเฮ็ดบุญกฐิน
อืม
เฮ็ด
วันที่สามสิบ
เฮ็ดของละเท่าใด
กองละห้าร้อยหกกอง
โอ
ก็สาม้พันกว่าบาท
เออ
อืม
สามพันนั่นล่ะ
อืมอืม
ห้าร้อยห้าหกกับสามสิบนะคะ
ทำบุญทำหยัง แม่นเฮ็ดบุญเฮ็ดหยังไปนี่ล่ะ
แล้วก็เฮ็ดไปสละ
ทำบุญ มีแต่ได้มี
ศาสนา
มีแต่
แต่มา
อืม
เฮ็ดเลย
บุญบารมีเดี๋ยวสิเอาเสื้อมาให้ยายนวลอีก
เอามา
เดี๋ยวมาให้ยายนวลกับยายทวดนะคะเสื้อ
นะคะเอามาเลย
ใส่อยู่บ่สุดนอน
ใส่
นี่ยายนอนเราเบิด
คันลูกมาให้ใส่คือเก่าสุดหยังกะ
ถ้าว่าสั้นอยากได้อยู่เสือกันหนาว
อืม อะไรเสื้อแขนยาวเอาเสื้อแขนยาวเป็นพรมดีกว่า
จ้ะ
อืม
อันยังเก่าเบิดเลยลูก
บ่ถ้าถ้ามันเป็นแบบบางๆมันก็เพราะว่าลมมันวีวีแล้ว
จ้ะมันหนาวเนาะ
หัว ลมหัวลมมันออกแล้ว
อันแม่ยายนวลจังสี่ตัวละบ้านแม่ยายนวล
โอ้
บ้านนั่นบ้านอึดบ้านอยาก
ย
อืมแม่แม่อันแม่นั่นแม่ปลารุ่นน่ะเนาะให้เป็นสอบเมื่อก็ขอกันถือถือตาบละตาบตาบละตาบ
บ่ทันเอามือ
บ่ทันเอาเมื่อบ่
เดี๋ยวนี้อืม
บ่ตะกี้เอาเมื่อละทีนึงลูกเอาเมื่อทีนึงแล้วบ่คู่กัน
ตะเกียบมาเทื่อนึงอยู่ บ่คู่กัน
โอ้ยเดี๋ยวสิซื้อมาฝากเดี๋ยวไปซื้อเอาใหม่ดีกว่าซื้อมาฝากซื้อซื้อซื้อเป็นไหมพรมดีกว่าแม่มันจังอุ่น
อืม
อันอันเพิ่นละว่าบาทนี้เพิ่นเพิ่นเมื่อหันนายบิ๊กเอาไม่เพิ่นแม่นบ่
อืมบ่เอา
เออ
เขาเสียเขาเสียไปถิ่มโคกประสาทเขาเอาไปถอบขยะใส่มือเขากินเนื้อย่าง
มือ
<laughs> หัว <laughs>
เรียน
บ้านนี้บักอันบักขาวมันละวะ นายขาวแล้วละวะ อันยายตรวจแม่นสอบอีหยังหนีสั่นเปิดเบื้องที่ละหำมาสั่น มันละจกลงไปคือแม่ที่เสือแต่ผ้าแต่มันว่าว้ายคุณยายนวลนี่นั่นแม่ว่ามันกระโจกมัน
สอบเสื้อบ่
ทั้งปลาแดก
กระโจกขยะออก
ทั้งปลาแดกนำบ่
เออ
อืมมันกระโจกขยะออกโจกขยะออกมันก็ไปไว้นั่นแล้ว
บ่ได้เอามาให้แม่ว่ารถใหญ่เมื่อจังเมื่อเอาเมื่อว่าซั่นรถใหญ่ไปก็บ่เอา
เออเออ
ลูกอันรู้ว่าไปให้แม่
เมื่อคือเก่า
อืมถ้าบ้านเขาเจ้า
อืม อาจจะเอาเมื่อ
ตาบละตาตาบละตาว่าสั่นจุน
พุ่นไปอุดรพุ่น ก็ว่า
อันเสียผ้าบ้านเขาเจ้าน่ะเราตากผ้านะพ่อได้อยากไปกินไม่ไงนี่
อ๋อ โอ้เย็บผ้าบ่แม่
อืมแล้วแต่เราตาก
ตาบเอา
เพิ่นส่งว่าเขาไปแก่ไปไขอันมันตากไปเราตากเอา
มันแต่งเอาแหละเนาะ
เพิ่นอันนี้เพิ่นตากเอาตากอันนี้ยัง
บ้านเฮาเขาเจ้าเอิ้นปลาเอาเนาะ
เออ
เออบ้านบ้าน อันแต่ว่าเพิ่นคือจึงอึดกว่าเฮาหลายนะจุนอืมแม่สู้ให้อันอยู่หั่น แต่ว่า
เอาไปใส่นั่นล่ะเนาะอืมแจกกันไป
เออ อัน
ผู้บ่มีกว่าเฮาก็หลาย
พี่น้องพี่น้องลาว
แม่นผู้บ่มีกว่าเฮาก็หลายจั่งซี้นะเอาไปให้ลูกคือจั่งข้อยนี่ล่ะ
แม่นบ่ล่ะ อื ม
ข้อยว่าโอ๊ย ลิโตนเดะทางแบบว่าพวกเขาเจ้าที่แบบว่าเขาเจ้าบ่ได้ออกมาอั่น
อืม
อ่า
ทางนอกจั่งซี้นะแม่
อ่า
อืม
เขาเจ้าก็โอ๊ยเอาไป
ไป
ทางใดน้อมีบริจาคก็เลยอืมส่งไปให้เขาเจ้าซะ
อืม
ส่งเอาจั่งซี้นะ
นั่นล่ะเก็บ
ส่งไปเรือนผู้ใหญ่บ้านจั่งซี้นะผู้ใหญ่บ้านก็สิเอาไปมอบให้เขาเจ้าจั่งซี้นะแหม
อืม
อืมเฮ็ดเอาไปนั่นล่ะ
ปีปีนี้น้ำบ่ท่วมบ่ได้ไปเนาะหมอลำแพรวพราวไปเรียนปีเรียนปีปีนี้บ่ได้ไปมันบ่ท่วม
แม่น เอาก็ปีปีพู้นเดะน้ำท่วมที่เขาเพิ่นเห็นเพิ่นไปเฮ็ดนั่น
โอ้ยเพิ่นก็ไปเบิดนั่นล่ะปีนี้เพิ่นซอยโควิด
ปีนี้ก็คือแบบ ปีนี้หนึ่ง หนึ่งน้ำบ่ท่วมแล้วก็ย้านโควิดนำเวลาเราออกไปข้างนอก
โอ้ยโควิดก็ได้บริจาคคือเก่าเสือขาวนั่นเครื่องรถของเขามา
อืม
บริจาคไปคือเก่าทั้งสุรินทร์บุรีรัมย์เอิ้นเอาไปให้
ทำบุญเนาะแม่เนาะ
มือเดียวมือเดียวเพิ่นเอาเงินไปสองแสนไป
อืม
ส่ง
ซื้อของบริจาค
ส่งต่อความสุขก็จั่งซี้ล่ะ
อืม
อืมเขาเจ้าแบบว่าบ่มีกว่าเราก็แม่น
อืมผู้ทุกข์กว่าเฮาก็หลาย
เขาบอกเขาเจ้าทั้งบ้านแม่นวลตั้งอึดกว่าเฮาอีหลี
อืมเฮาก็ซ้ำนี่ล่ะเขาสุดลงอีกก็มี
อืมก็เฮาก็มีจังว่า
อืม
ก็มี
เขามาขอเรา
ปีที่แม่ยังไม่สุกเอามาสิไปแจกที่บ้าน
เราก็
เออ
แล้วก็มาเป็นสอบดำสอบขยะไหม
อืม
อืมบ่แม่นถิ่
เออถุง
มาจนจอกไว้อยู่ย่อไปย่อมาอยู่หั่น
มเอาของของของอันนั้นของไอ้แอมนั่นบ่ทันได้ใส่เด้มันมีหอยังยังอยู่ของแอมนั่น
อืม นะครับพี่น้องเอ้ยมาหาสองเฒ่าคิดฮอด
อืม
จักมื้อว่าบ่ได้พ้อกันสามสี่มื้อ
นี่ลูก นี่ลูกสาวนี่
จั่งซี้ล่ะ
ในโรงงานนี่ล่ะ
เออ
มื้ออื่นก็มา
อืม
มื้ออื่นก็มาอีก
เริ่มก็เริ่มเริ่มเริ่ม
มาดามตุนแต่เขาเอิ้นมาดามตุน
อืม
บ่
ประเทศใดเขาเอิ้นมาดามตุนเอาผัวประเทศใดนี่
เอายุโรปพู้นเดะเบลเยียมพู้นเดะ
ได้มือไปสิไป
บ่
ยี่สิบเก้า
นะยิบเก้า
ฮะ
ยี่สิบเก้าเดือนหน้าเด้อแม่เด้อ
พฤศจิกาน่ะ
แม่น
สิบ่ขึ้นฮอดกันบ่
คิดฮอดคือเก่าคิดฮอดก็สิวิดีโอคอลมาคือเก่าโทรศัพท์ก็มีอยู่
เออเออ
โอ้อันเอาไปเอาผัวประเทศเบลเยียม
สิบแปดปีแล้วเดะอยู่นำกัน
เอาคือว่าโดนแต่ตอนนี้
เอาก็มันติดโควิดนี่เดะ
โอ้โอ้
มันกลับไปบ่ได้พอข้อยได้ฉีดวัคซีนฉีดหยังแล้วแล้วก็คือเรื่องมันก็เลยไปง่าย
อืม อืม
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้วันที่วันที่พฤศจิกานี่
แม่น
สิไป
แม่น
โอ้
อืม
มาฝากไว้เด้อ
นี่เอาผัวฝรั่งบ่
บ่เอาผัว หาที่ตับอย่าว่าซั่นเอาจังไดจะตายแล้วยังย่านมันขึ้นอยู่เอาเอาอันของประเทศเบลเยียมนั่นนะ
อิหยังเกาะแต่ตายก็ยังย้านมันขึ้นอยู่ติ
เออ
เออสิเอามาฝากดอกบ่เคยลืมดอก
อันยังจะสร้างว่าแต่แนวแปลก
เอาอัน
อืม
ไอ้ไอ้แม่นนั่นไปพูนไปอยู่ไสไอ้แม่น
ๆแม่นใช่
แม่นอันอยู่หั่น
อยู่ระยอง
อยู่ระยอง
อยู่สัตหีบ
อืม
ฝากมากมากไม่แม่แม่แม่น้ำตา
อายุอันนี้อยู่อั่น
ท่อนี่ล่ะ
มันมันบ่มีแห้งตัวเดียว
อืม
มันมีแห้งเขาโรง
เขาว่า
อืมเข้าโรงบาล
พยาบาล แม่เราขึ้นฮอดไปเศร้าจ้อ
อืม
ร่างกายมันบ่สมบูรณ์
เอามัน บ่มันมันมันอยู่กับแม่ต้อยนี่มันมาอยู่นี่มันกินบ่พลังนะ
อืม
แม่น
มันกินอันพี่น้องมันเนาะพอเอ็นแล้วแหงไปสอนกุ้งไปเงียงไงเพิ่นนะกุ้งซิ่วมันแหงกินที่ละกุ้งดิบเนาะพิษไอมันไอกลางคืน
อืม อืม
อืม
ไม่ไงว่าซั่นอันที่แม่นมันคือไอแต่ว่าซั่นต่อยว่าพอเราคือบ่อยากนอนนะมันปานใดสั่งข่อยไปรู้โตนมันมันก็นอนคือเก่ามันว่า
อืม
ไอ
อืมบ่เป็นหยังดอก
บ่ได้รับได้นอนอีหลีเด้ว่าซั่น
บ่เป็นหยังดอกมันไปพู้นมันก็
ปอดมันบ่ดี
บ่แม่นไปกินอยู่พู้นมันก็ จักกันแพ้ของแพ้บ่แพ้จั่งซี้ล่ะ
อืมเอาของ
มัน
ก็คิดฮอดนางอยู่คิดฮอดนางอยู่แม่นก็ดี
เขา
มันผิดกุ้งมันผิดกุ้งจน
อืมไอแม่น
แม่นเลาแพ้กุ้ง
แพ้กุ้งแพ้ปลาซิวผิดไอเด้ซุ่มนี่
อืม แม่น
เป็นฮอด
ว่ามันจอยเด้เพราะว่า
อืมนั่นล่ะครับพี่น้องโอ้ยอยู่นำสองเฒ่าอยู่จั่งซี้ก็มีความสุขแล้วครับพี่น้องเอ
ได้หลาย้ไปในเงินติบโอ้เงินน่ะก่อน
ย เงินหยัง
เงินคลิปเงินคลิปเงินคลิปหลายอยู่
เงินคลิปก็พอได้อยู่แม่เงินที่คลิปได้มาข้อยก็บ่ได้ไปเฮ็ดหยังข้อยก็เอาไปทำบุญ
เอาคือว่ามาทำบุญ
ทำบุญทำ
แม่นทำบุญ
สองเท่าอีแม่
โอ้ยสองเฒ่านี่สิซื้อเป็นพวกเสื้อผ้าให้เอา
อืมเด้อ
เออมาแต่เมืองนอกก็สิซื้อมาอีก
อืม
นะครับพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์ในช่องจูนชาแนลด้วยนะคะโอ้ยบริทายน้ำกันโดน feedback ออกมาดีนะมาถ่ายกับยายทวดสองกับยายนวลสองคนฝากกดไลค์กดแชร์นะเด้อพี่น้องเด้อ
อ่า
เออหากพวกเขาโดนๆนะครับ
กด กดไลค์กดแชร์ให้อันมาดามจุนเด้อค่ะเด้อ เออ
เฮ้ยสื่นส้มเลย
แล้วก็ขอบคุณผู้ดูแลเบิ่งแย่งใส่ประดามจุนนี่
ลูกสาวในทีมนี่ล่ะอยู่ประจำอยู่นี่ล่ะ
อ่า
เอ้ย
เพิ่นว่าผัวพุ่นฝรั่งประเทศหยังก็จุน
อ่า ขอบคุณผู้ที่กดไลค์กดแชร์
เบลเยียม
เดียวเยี่ยม
เออเพิ่นได้ สิไปประเทศเวียดนามนี้จาก
เดือนหน้า
วันนี้จ้ะก็มาหาคือเก่านั่นแหละ
วันที่ พี่กายเพิ่นบอกโอ้จักเดือน
หกเดือน
หวายหันเบิ่ง
โอ้หกเดือนโดนอยู่ดิ
ลงให้ลงหน้า
โอเคนะคะพี่น้องไปแล้วนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเป็นกำลังใจให้ยายนวลยายทวดด้วยนะคะ
ครึ่งปีครึ่งปี จ้าสวัสดีจ้า สาธุ
ค่ะ
ไปนะคะขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงไปแล้ว
สาธุ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
อัน บ้านค่าเครื่องบินหลายปานใดบ้าน